ถ้าให้ไข่สองใบตกจากความสูงเดียวกัน ฟองหนึ่งตกลงบนพื้นแข็ง อีกฟองหนึ่งตกลงบนฟองน้ำ จะพบว่าไข่ที่ตกลงบนฟองน้ำไม่แตก ขณะที่ไข่ที่ตกลงบนพื้นแข็งแตก ถ้าพิจารณาการเปลี่ยนความเร็วของไข่ ไข่ทั้งสองตกจากที่สูงเดียวกัน จะต้องมีความเร็วก่อนกระทบพื้นเท่ากัน เพราะเป็นการตกแบบอิสระ หลังกระทบพื้นแล้ว ไข่ทั้งสองหยุดนิ่งเหมือนกัน นั่นคือความเร็วหรือโมเมนตัมของไข่ทั้งสองฟองเหมือนกัน หรือการดลเท่ากัน เมื่อพิจารณาช่วงเวลาที่มีแรงที่พื้นกระทำต่อไข่ ถ้าเริ่มจับเวลาขณะที่ไข่ทั้งสองกำลังจะแตะพื้น จนกระทั่งอยู่นิ่งพอดี พบว่าไข่ที่ตกลงบนฟองน้ำใช้เวลามากกว่า ถ้าเขียนกราฟความสัมพันธ์ของแรงที่กระทำต่อวัตถุกับเวลา เราทราบว่าพื้นที่ใต้กราฟของแรงที่กระทำต่อวัตถุกับช่วงเวลาที่แรงนั้นกระทำต่อวัตถุคือการดลของวัตถุ ถ้าไข่ที่ตกบนพื้นแข็งใช้เวลาช่วงหนึ่ง มีการดลค่าหนึ่ง และไข่ฟองที่ตกลงบนฟองน้ำใช้เวลามากกว่ามากๆ เพื่อให้พื้นที่ใต้กราฟหรือการดลเท่ากัน จะต้องเขียนกราฟของแรงที่กระทำต่อไข่ที่ตกลงบนฟองน้ำเตี้ยกว่าไข่ที่ตกลงบนพื้นแข็ง ความสูงของกราฟแสดงแรงที่กระทำต่อไข่ เราจะพบว่าแรงเฉลี่ยที่กระทำต่อไข่ที่ตกลงบนพื้นแข็งมากกว่าแรงเฉลี่ยที่กระทำต่อไข่ที่ตกลงบนพื้นฟองน้ำ